เป็นคนที่เราแซวด้วยแล้วเรามีความสุขเนาะเออแล้วไม่คิดอะไรมาก
อืม
เออก็คือคิดพี่
อ่ะต่อ อ่ะต่อต่อต่อ
<laughs> คือแบบพี่เขาก็แบบเหมือนสอนให้พอขวัญแบบอย่างที่ขวัญบอกขวัญพิมพ์เหมือนพิมพ์ยากอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเรียนจบมหาวิทยาลัยมันจะต้องมีงานหลายอย่างเยอะค่ะขวัญก็รู้สึกว่าไม่เอาแล้วอ่ะเพราะรู้สึกว่ามีคนช่วยตลอด
อืม
ใช่ทำกันบ้านไง
พอ ใช่
อืม
เสร็จแล้วพอมาวันหนึ่งวันที่แบบเราไม่มีใครเราต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วอะค่ะหนูก็แบบโชคดีที่หนูมีพี่ที่แบบเหมือนเป็นรุ่นพี่หนูก็ให้พี่ปาฟินาเล่เนี่ย เขาคอยสอนให้พี่ๆทีมงานทีมในนั้นนะคะเขาคอยสอนตั้งแต่ Photoshop เอ่อสอน iMovie สอนอ่า Final Cut อะไรอย่างเงี้ยก็จนกระทั่งไปซื้อคอมใหม่ของตัวเองถือหิ้วไปอย่างเงี้ยห้าห้าหกวันอาทิตย์กว่าๆอย่างเงี้ยจนทำเป็นแล้วพอคุยกับพี่เขาขวัญก็แบบแอบเหมือนโชว์ไง
เออ
พี่ขวัญทำเป็นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตกใจ
ก็เลยก็เลยตกใจรู้สึกว่าเฮ้ยเก่งขึ้นแล้วก็แบบคือการที่ทำอะไรพวกนี้ได้มันต้องใช้ใจศึกษามันว่าแบบว่าเราอยากจะทำแบบนี้ทำแบบนี้แล้วการที่เขาแบบ
อืม
ได้เล่าให้ฟังอะว่าโหยยกคอมพิวเตอร์ไปแบบไปเรียนเลยอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมีเป็นเป็นแบบ มีความทะเยอทะยาน
อืม
ที่อยากจะเรียนรู้ซึ่งแต่ก่อนคือแบบคนละแบบกัน
เออแต่ก่อนนี่คือ
<laughs> แต่ก่อนก็จะเด็กๆไงทั้งแบบมันก็จะเด็กๆกันทั้งคู่แหละครับก็แต่พอเดี๋ยวนี้คือแบบรู้สึกว่าเออเก่งขึ้นแล้วรู้สึกภูมิใจที่แบบที่ที่เห็นเขาเป็นแบบนี้
ไม่เอา
คือไม่ว่าจะเป็นทำรายการทำรายการหรือว่าการไลฟ์เนี่ยวูดดี้ไม่ได้ถามคำถามนี้มันนานมาก
ครับ
แล้วก็รู้สึกเอ่อ เรียกว่าอะไรขนลุก <laughs> แต่วูดดี้อยากจะลองถามสักตั้งหนึ่งพยายามจะเรียบเรียงให้มันให้มันง่ายที่สุด ให้มันสวยงามที่สุด วันนี้เราสามารถพูดได้ไหมว่าเรากลับมาดูใจกันใหม่ อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายกันไปสิบปี ก็
อืม
ขวัญ
คือมันไม่ใช่คำว่าดูใจอะนะเพราะว่าขวัญกับพี่ก๊อฟเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องดูกันแล้วอะค่ะ เพราะว่าคือพี่ก๊อฟเขาก็รู้จักขวัญนึกออกไหมว่าเราเป็นคนยังไงนิสัยยังไงอะขวัญก็รู้จักพี่ก๊อฟแต่ว่าใน moment เนี้ยเราคือมันเป็นสิ่งที่นอกเหนือจากความสัมพันธ์อื่นอะค่ะคือจะยังไงก็ได้อะขวัญก็ไม่ได้อยากให้แบบเสียความสัมพันธ์จากตรงเนี้ยไปไหนคือถ้าเกิดเป็นคำว่าแฟนวันหนึ่งแฟนมันก็ต้องมีคำว่า เลิกกันห่างหายกันลากันแต่ว่าคือพี่ก๊อฟเขาก็อยู่ในอีก
อืม อืม
step หนึ่งที่แบบขวัญไม่ได้อยากให้มีคำว่าห่าง
ว้าว <laughs> ขนลุก
ใช่
นี่มาไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้เล่นอย่างนั้นคือแบบ
เออ
มันมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีคุณค่าค่ะอย่างสมมุติว่าถ้าเรารู้จักใครคนคนหนึ่งเงี้ยแล้วเขาก็ผ่านชีวิตมากับเราเติบโตมากับเรา
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบพอหายไปเราก็จะเรียนรู้ถึงอดีตแต่พอมาวันหนึ่งแล้วเราก็ พยายามเอาอดีตอะค่ะแล้วก็มาเป็นทางเลือกของเราว่าเราพร้อมหรือเปล่าอยากเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
งั้นงั้นหลังจากวันนี้เวลานักข่าวถามว่าถ้าไม่ใช่ดูใจมันคือ
ก็ตอบไม่ได้เพราะคนเราก็ไม่จำเป็นต้อง
มันก็ยาวอย่างเงี้ยครับผมยังเรียบเรียงไม่
อืม
ใช่อ่ะ
ถูกเลย
เออมันมันยังเรียบเรียงไม่ได้
ครับ
ใช่ไหม
น้องตอบเอง
อืม
แล้วคุณคิดว่ามันคืออะไรเอาแบบภาษาชาวบ้านที่สุดเลยตอนนี้
น้องตอบเองนะ อืมก็คิดว่ามันเป็น
เพื่อนสนิท
คือจริงๆก็ความเป็นเพื่อนสนิทมันคือการที่รู้จักกันมานานอยู่แล้วครับมันก็เรียกได้อย่างนั้นนะครับแล้วก็
คำว่าแฟนมันเร็วเกินไปไหม
โอ้มัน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 ผ่านมัน
แต่มันไม่จำเป็นเนาะ
มันผ่านจุดนั้นมาแล้ว
ครับแต่ว่าแต่ว่าก็รู้สึกว่าความที่มันเหมือนเหมือนที่ขวัญบอกเลยก็รู้สึกว่ามันเป็นมิตรภาพที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่ที่เกิดขึ้นแล้วก็ก็รู้สึกก็รู้สึกเหมือนกับขวัญว่าไม่อยากให้มันแบบหายไปหรือแบบต้องมาเกิดอะไรที่เกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้วอีกต่อไปอะไรเงี้ยอืม
ต้องต้องผ่านด่านคุณแม่หรือเปล่าต้องต้อง
ครับผม
ต้องมีการขอคุณแม่ไหมการ ต้องต้อง
เฮ้ยคุณแม่ไม่มีอะไรเพราะคุณแม่เอ็นดูพี่ก๊อฟอยู่แล้วค่ะ
เออ งั้นก็แต่ได้คุยกับคุณแม่
อันนี้ไม่มีปัญหา
แล้ว
คุยอ่ะ
ก็ ก็ได้คุยก็ได้คุยวันวันทั้งวันที่บวช
ก็วันวันที่ไปบวชอ่ะ
เออ
แล้วก็
คุณแม่เดี๋ยวเมาเอง
อ่าเล่ามา
คุณแม่หนูตัด
อ่า
ตัดตัดผมแล้วผมพี่ก๊อฟเรียแล้วคุณแม่น้ำตาคลอ
ครับ รอ
เขาบอกแม่นี่ลูกลูกยังไม่ได้บวช
อ่า
นี่ลูกอยู่นี่อะไรเงี้ยแต่แม่ก็แบบเหมือนเห็นพี่ก๊อฟแบบแบบนานๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบคนก็แบบเหมือนคนในครอบครัวเนอะแล้วบวชมันก็เป็นวันพิเศษของของคน
เออเออ
ใช่
คนหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับกันและกันมามันเหมือนกับมันเป็นแกลบที่หายไปเมื่อสิบปีแล้วมันมาเติมมันมาต่อติดกันอีกทีนึง
ครับ
ค่ะ
มันคงรู้สึก
ซึ่งซึ่งคิดว่าแกปนั้นเป็นแกปที่ ที่แต่ละคนได้ได้มีชีวิตและได้เรียนรู้และได้โตขึ้น
ครับ
ครับ
คนคุณเป็นพิเศษนะ เมื่อกี้เขาชมคุณแล้วผมอยากจะฟัง
ชมยังไงไม่เห็นชมเลย
ชมก็เป็น
ชมตั้งเยอะ
ชมตรงไหน
ไม่เป็นคน
ตั้งแยะว่าเก่งขึ้นทำกราฟิกได้
ใช่เก่งขึ้น
ไม่เห็นชมเลย
ไอ้พวกพวกอื่นๆคนอื่นเขาก็รู้แล้วไงคะหมายถึงว่าแบบ
ไอ้สวยๆแล้วเราไม่ต้องพูดใช่ไหมเอีอ
ใจด เป็นจิตใจดีอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วว่าขวัญก็เป็นอยู่
อืม
พี่อยากฟังว่ามีอะไรดีในตัวก๊อฟ
แล้วไง
ที่เราอาจจะยังไม่รู้
อืมพี่ก๊อฟเอ่อเป็นคนพื้นฐานจิตใจดีอะค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นคนดีจากคนที่พยายามทำตัวเองดีอะพี่ คือมาจากคุณพ่อคุณแม่เขาอะสอนมาบ่มมาดีอย่างเงี้ยอืมหนูว่าคนมันเหมือนกับแบบ เหมือนผลไม้อะถ้าผลไม้มันจะอร่อยได้มันก็ต้องมาจากต้นไม้มาจากดินมาจากน้ำมาจากสภาวะอากาศอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเอ่อ พี่ก๊อฟเขาแบบเหมือนกับแบบ ดีด้วยจิตใจดีด้วยคือแบบว่าหนู
อืม
sensitive อะนะนี่หนักกว่าอย่างนี้ใช่แล้วแบบก็มีความเป็นศิลปินมีความแบบเขาใช้หัวใจอะเออใช้หัวใจคิดทำงานบางคนจะดำเนินชีวิตโดยใช้สมองว่าแบบเฮ้ยแบบนี้มันคือควรไปเพราะมันได้ผลกำไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยอีกทางนึงมันแต่ละคนใช้วิถีชีวิตไม่เหมือนกัน
เหรอ อืม อืม
สิ่งที่พี่ก๊อฟมีเนี่ยมันคือสิ่งที่แบบขวัญเคารพในตัวพี่ก๊อฟเพราะว่าเขาใช้ความดีในในตัวเขาเนี่ยเป็นบรรทัดฐานบวกครอบครัวคนมาจากครอบครัวที่ดีอะค่ะ เราอยู่ใกล้เขาเราก็จะได้รับแต่สิ่งอะไรที่มันดีๆ
อื ยี่สิบแปดแล้วยี่สิบเก้าแล้วพี่เชื่อว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ไปคงจะต้องมีการใช้สติอย่างมาก
ครับ ครับ
นะในการตัดสินใจในการคบในการ
ใช่ ก็ก็ก็เองคิดว่าเหมือนด้วยความที่เราโตขึ้นอะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะทำอะไรก็มันต้องมีสติพอมีสติเราจะเกิดปัญญาแล้วพอเกิดปัญญาเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราจะเลือกทำเนี่ย เราจะทำมันให้ดี
ครับ
เราจะทำด้วยความดีเพราะไม่งั้นเพราะไม่งั้นก็คิดว่าถ้าคนเรามันไม่มีสติเลยอ่ะมันก็ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราตัดสินใจเร็วมันจะทำให้เรา
ครับ
ทำผิดหรือทำไม่ดีแล้วมันเป็นเป็นภัยต่อตัวเองก็รู้สึกว่าเราควร
อืม อืม
คิดแบบคิด positive thinking ตลอดเวลาทำให้ดีแล้วและชีวิตเราจะดีเองอะครับคิดอย่างนั้น
อืม
หมูหมู
อันนี้ก็ดีนะเพิ่งบวชมา
ไม่อันนี้อันนี้ในมุมที่ซีเรียสนะครับ
เพิ่งสดสดร้อนร้อนสดสดร้อนร้อนไม่พี่มองงี้พี่มองพี่มองงี้นะว่าหลายคู่เนี่ยเวลาเขาคบกันเนี่ยเขาคิดว่ามันต้องมีปากเสียงถึงจะสมบูรณ์แบบ
ครับ
แต่หารู้ไหมว่าคุณสามารถใช้ชีวิตอยู่แบบบวกแบบมีความสุขทุกวันได้
ใช่ปากเสียงมีมามากพอแล้ว
มองข้ามเรื่องเล็กๆไม่เอาจริงไม่คือมันเป็น
อะไรนะ
แต่อะไรนะ
<laughs> บอกว่าปากเสียงมีมามากพอแล้ว
เออ
ในวัยเด็กในวัยเด็ก
จริงๆไม่เพราะอะไรรู้ป่ะเราคาดหวังว่าคนที่เราคบด้วยเนี่ยต้องเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นแต่หารู้ไหมว่าคุณเปลี่ยนคนคนนั้นไม่ได้
ใช่
แล้วก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นและไม่เป็น
ใช่
แล้วมันก็จะปล่อยวางแล้วมันสบายมาก
ใช่
ถูกไหม
ยอมรับแล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไร adapt แบบเข้าไปกับใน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 เอ่อ
เออ
สิ่งแวดล้อมนั้นๆหรือตัวคนคนนั้นเพื่อที่จะอยู่ด้วยกันได้ครับ
อืม
อืม
ก็เดี๋ยวเราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะ ความสัมพันธ์ระหว่างกอล์ฟ กับขวัญความสัมพันธ์ระหว่างขวัญกับวูดดี้ และความสัมพันธ์ระหว่างกอล์ฟกับวูดดี้ว่าไหนมันจะบานสะพรั่งกว่ากันในช่วง
ค่ะ
ห้าปีจากนี้ไป
อืม
เซอร์ไพรส์นะ
อืม
ไม่มีใครบอกเลย
ไม่มีไม่ได้บอกแต่ว่าแต่ว่าหนูเห็น
อืม